เดี๋ยวก่อนจะไปดูวันสุดท้ายในทำเนียบของลุงตู่เดี๋ยวขอไปดูลุงสนธิก่อนนะว่าพรุ่งนี้จะพูดเรื่องอะไรนะเพราะว่านี่แหละค่ะเรื่องที่กำลังเป็นกระแสตอนนี้คือการจัดโผครม.นี่แหละก็มีคนให้คำนิยามมากมายทีเดียว
อ๋อ ว่า
บางคนก็บอกว่าเป็นครม.ต่างตอบแทนบางคนก็บอกว่าเป็นครม.อะไรนะล้างบาป
อืม
ล้างบาปคือไปทำบาปกับใครไว้ <laughs> แล้วก็ไปคืนเขาเนี่ยนะบางคนบอกว่าเป็นครม.อะไรนะตอบแทนบุญคุณใช่ไหม
อืม
คุณสนธิ ใช้คำนี้
ที่คุณพูดสามคำเนี่ยนะ
ใช่หมดเลยไหม
ใช่หมดเลย <laughs> ไม่ผิดเลย
ใช่หมดเลยนะ แล้วก็นี่อันนี้เลยครม.เพื่อพ่อแมว <laughs> อันนี้คุณสนธิ
<laughs> เออ
ตั้งมาเลยนะ
พี่สนธินี่พูดตรงมากกว่าอีก
ครม.เพื่อพ่อแมวบอกว่าคนแพ้ จัดครม.เพื่อพ่อในวงเล็บพ่อแมวเนี่ย
<laughs> เออ
คนแพ้ก็คือเพื่อไทย แต่จะแพ้ชั่วคราวหรือแพ้ถาวร
อืม
ต้องฟังคุณสนธิวิเคราะห์พรุ่งนี้ และเห็นมือไหมข้างบนชักใหญ่หน้าเหลี่ยมๆนะ
อ่า
ข้างล่างเนี่ยเห็นครึ่งข้างหลังไหม
อ่า
หน้าคุ้นๆกับคนชื่อนิดไหม
เออเออดูเฉพาะหน้าผากก็ใช่
ใช่เลยนะ
ดูคิ้วอีกก็ใช่อีก
ข้างหลัง background เป็นทำเนียบรัฐบาลนะ
ใช่เลย
<laughs> รอดูนะนี่
อันนี้นี่ปฏิเสธไม่ได้หรอก
ปฏิเสธไม่ได้
เพราะว่าคุณเศรษฐานี่ไม่ได้ตั้งรัฐมนตรีคนไหนได้เลย และคุณคอยดูต่อไปนะเศรษฐาจะขัดแย้งกับคนของพรรคเพื่อไทยนั่นแหละ เพราะเขาไม่ฟังแกหรอกในบางเรื่อง และในบางคนนี่เขาไม่ฟัง
มันจะไปซ้ำรอยสมัยคุณสมัครไหม
จะอาจจะเป็นอย่างนั้นแหละ
คุณสมัครที่พอพักหลังก็จะมีแก๊ง4คนนะ
มัน เพราะมันไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันทนไม่ไหว
ทนไม่ไหว
เพราะว่าอะไรนะ โดนชักใยเนี่ยนะไอ้เรื่องที่ไม่คนเอา ง่ายๆนะ วิชิตชื่นบานมาได้ไง
แล้วนี่ก็เริ่มจากพี่ชิดเลยนะ
แค่นี้เองนั้นยังไม่พอนะมี
มีอีก
อีกกระทรวงรัฐมนตรีเรื่องลูก อยู่ในพรรคไทยรักษาชาติ แล้วต้องหยุดไปเป็น10 ปีอ่ะตัดสิทธิ์พ่อมาแทน
พ่อมาแทนหรืออย่าง
เดี๋ยวพ่อมาแล้วแม่มาด้วยนะ
ที่สมาชิกพรรคเองไม่พอใจเรื่อง ส่งผู้กองมานั่งเก้าอี้กระทรวงเกษตรเป็นต้น
อ่าใช่
ซึ่ง เป็นเก้าอี้สำคัญสำหรับพรรคเขานะ ในการที่จะลงไปจัดการให้ฐานเสียงเขาคือเกษตรกรเนี่ย
ใช่
คือได้รับความเป็นอยู่ที่ดี
แต่ถามว่าแล้วมีน้ำยาอะไรล่ะ ก็ในเมื่อคนชักใยข้างหลังเนี่ย เขาเป็นเทวดา
เป็นเทวดานะ
เขาไม่ใช่คนธรรมดา แล้วเขาป่วยได้ยังมีฤทธิ์เลย
เออยังมีฤทธิ์เลยนะขนาดป่วยนะเออ
ไม่มีแอร์ไม่มีปัญหาแอร์เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็เรียบร้อยแล้ว
เออ เออ เออใช่ใช่
เพราะงั้นเนี่ยผมถึงบอกไงว่าเศรษฐาเนี่ย เดินไปถึงจุดหนึ่งเนี่ย
ลำบาก
จะไม่สะดวกโยธิน
อืมอืม
ไม่เป็นไปอย่างที่เขาควรจะบริหาร
อืมอืม
ใช่ไหมเพราะงั้นเนี่ยเขาต้องมาแบกคุณวิชิตนี่เขาต้องอธิบายคุณวิชิตอะไรอ่ะ
ใช่ใช่
อธิบายว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องจริยธรรม
อืมอืม
ไม่กฤษฎีกาบอกว่าอะไรแล้วเอาตามนั้น
อืม
กฤษฎีกาไม่ใช่เทวดา
ไม่ใช่เทวดานะอ๋อ
ไอ้เทวดาจริงมันอยู่หลังกฤษฎีกา
เออ
อยู่หลังคุณนั่นแหละอยู่บนหัวคุณนั่นแหละ
เออเป็นอย่างนั้นนะเอออย่างนั้นเลยนะทีนี้นอกจากเรื่องการเมืองในประเทศการเมืองระหว่างประเทศพวกนี้ก็ดุเดือดมาก
อ่า
เพราะว่าตอนนี้ก็มีประเด็นที่ญี่ปุ่นกับจีนเขากำลังฟาดฟันกันอยู่
ครับ
เพราะว่าหลังเกิดเหตุแผ่นดินไหวแล้วก็สึนามิเมื่อปี 2011 เนี่ยนะคะ
ครับ
ทำให้โรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะ มันระเบิดไง
ใช่
แล้วมันต้องใช้น้ำเข้าไปหล่อเย็น
ใช่
แล้วน้ำเนี่ยก็ต้องเก็บไว้เขาบอกว่ามีเป็นถังขนาดใหญ่เนี่ยเป็นพันๆถัง
ใช่ ครับ
มันเก็บจนถึงเวลาที่เก็บไม่ไหวแล้ว จะต้องระบายออก
อ่า
เขาก็เลยเริ่มปล่อยระบายออกลงทะเล แปซิฟิกใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วมาโดนแถบเอเชียเนี่ยนะ ตั้งแต่เมื่อวันพฤหัส พอหลังจากที่เขาปล่อยมาปุ๊บ จีนก็แบนเลย แล้วช่วง 2-3 วันวันนี้วุ่นวายมากเพราะว่าจีนเองก็มีการประท้วงมีเอาก้อนหินไปปาหน่วยงานของสถานทูตญี่ปุ่น
อ่า <laughs>
ไปปาร้านอาหารโรงเรียนไปทั้งไข่ไปทั้งหินโทรข้ามชาติไปด่า <laughs> มีด้วยนะ
ครับใช่
ซึ่งทำให้คุณสนธิบอกว่าเนี่ยตอนนี้ มันกำลังเกิดหายนะใหญ่ขึ้น เมื่อญี่ปุ่นมองว่ามหาสมุทรแปซิฟิกเป็นบ่อทิ้งน้ำเสียส่วนตัว ประกาศปล่อยน้ำปนเปื้อนสารกัมมันตรังสีลงสู่ทะเล ซึ่งคุณสนธิก็บอกว่าเรื่องนี้มันจะส่งผลกระทบต่อโลกทั้งโลกแน่นอนเพราะว่าหลายที่เนี่ย เขาก็ประกาศแบนไม่นำเข้า
ใช่
อาหารทะเลจากญี่ปุ่น
อาหารทะเล
แล้วโดยเฉพาะตัวเองขายอาหารซึ่งทานดิบด้วยนะคุณพี่
คือญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นตัว ด้านอาหารไอ้ดิบอาหารดิบเนี่ย
ซาซิมิ
ซาซิมิเนี่ย
อืม
ซึ่งเป็นที่ทั่วโลกเลยนะเขากินกันเนี่ย
อืมอืม อืม
แต่ว่าตัวเองกลับปล่อยลงสู่ทะเล
ใช่เป็นน้ำปนเปื้อนกัมมันตรังสีซึ่งอ้างว่าบำบัดแล้วแต่พอจริงๆแล้วเนี่ยไปตามอ่านในงานรายงานหลายๆชิ้นก็บอกว่ามันก็มีสารบางตัวที่มันบำบัดไม่ได้
อืม
เช่นสารเรืองแสง ที่มันมีชื่อของมัน
ใช่
นะคะแต่เขาบอกเขาปล่อยทีละนิดเพราะเขาต้องใช้เวลาปล่อยใน30 ปีนี่ ก็เลยทำให้จีนตอนนี้แบนอาหารทะเลเกาหลีใต้ไม่พอใจ
ใช่
ก็คือคนเขาออกมาประท้วงแล้วก็ชาวประมงของญี่ปุ่น ไม่พอใจด้วย
ประเทศไทยเนี่ยควรจะมีท่าทีเรื่องนี้ด้วยนะ
แต่เรายัง
นี่ รู้สึกผมได้ยินอยู่นิดหน่อยว่าจะ
ค่ะค่ะ
เข้มงวดกับอาหารทะเลที่มาจากญี่ปุ่น
เออเออ
แต่ผมไม่มั่นใจว่าคุณจะใช้อะไรตรวจสอบ
ค่ะค่ะ
แล้วคุณจะป้องกันยังไงหรือจะเตือน ให้ประชาชนอย่างไร
อืม
เพราะอะไรไหมเพราะว่าไอ้มันแน่นอนมันต้องเกิดปัญหาแน่
อืม
คนบางคนบอกว่าเอ้ย ญี่ปุ่นตรงนั้นเนี่ยทะเลเขามาจากเมืองไทย 5,000 กว่ากิโล
อืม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 
ไอ้ 5,000 กว่ากิโลแล้วมันมาของมันได้อะ
อืม
ใช่ไหม
มันอาจจะมาจากสัตว์ทะเลไม่ได้มาแต่น้ำอย่างเดียวเออ
ใช่จากสัตว์ ข้ามมาได้อะข้ามมาหรือมายังไงก็ได้แต่สิ่งที่สำคัญก็คือแล้วคุณมีมาตรการอะไร
เออ ค่ะ ค่ะ อืมอืมของเรายัง
แล้วคนไทยชอบกินด้วยนะ
ของเราก็ยังนำเข้าอยู่มั้งคุณพี่
ยังนำเข้ายังไม่ได้มีบอกว่าไม่ให้นำเข้านี่
ตอนนี้มีจีนฮ่องกงมาเก๊า ยกเลิกการนำเข้าเลย
จีนนี่ห้ามเลยทั้งหมดเลย
ห้ามเลย ใช่
แต่ผมคิดว่าสหประชาชาติเนี่ยควรจะมีท่าที
ก็มี IAEA ซึ่งเขาออก
WHO เนี่ยต้องมี
IAEA เขาออกมาบอกว่าปลอดภัย ซึ่งตอนนี้มันก็มีเรื่องการเมืองเข้ามาอยู่เบื้องหลังด้วยใช่ไหมล่ะ
ไปกินเลยหรือไม่
แล้วก็วันนี้นายกเขากินโชว์เลยนะเออเขากินโชว์เหมือนตอนเรากินไก่อ่ะ
นายกใคร
ฮะนายกญี่ปุ่น
ดีแล้วที่ไม่ใช่นายกตู่
เปิดทำเนียบกินโชว์เปิดทำเนียบนะหั่นซาซิมิกินโชว์ว่าเนี่ยเอามาจากแล้วน่านน้ำแถบฟุกุโอกะนะเออขออภัยฟุกุชิมะนะเออแล้วก็กินโชว์แล้วก็มีทางด้านของ ผู้นำเกาหลีใต้ก็พยายามสงบสยบคลื่นในประเทศด้วยการโชว์เมนูอาหารที่มาจากน่านน้ำทะเลของเกาหลีใต้ ว่าไม่โดนผลกระทบจาก ฟุกุชิมะอืม
ญี่ปุ่น แต่ว่าเราไม่รู้เพราะว่า แหมผมก็ไม่อยากวิจารณ์
อืม
สาธารณสุขไทยนะเพราะว่า
อืมอืม
ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีความสามารถนะ
ค่ะ
เหมือนอย่างกรณีของโควิดเนี้ยเขาโลกก็ยอมรับอยู่
อืมอืมอืม
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ผมไม่ไว้ใจ เพราะว่าไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ย
อืม
มันอาจจะเกิดปัญหาการสะสมซึ่งเราไม่รู้
อืมอืม
เหมือนกับไอ้วัคซีนเห็นไหม
อืมอืม
เราคิดว่ามันเป็นวัคซีนเทวดาวัคซีนจีนใช้ไม่ได้แต่สุดท้ายแล้วไอ้เทวดาเนี่ย
เออเออ เออ mRNA นะ
แม่งตัวร้ายเลย
<chuckles> หลังๆนี่คนมีปัญหาเรื่องหัวใจเยอะมากเออ
แย่งกันเป็นโรคหัวใจเพราะว่าฉีดยากระตุ้นเข็มกระตุ้น
เออแย่งกันนะ <chuckles> เข็มกระตุ้น
หลายคนที่ต้องสูญเสียไปหรือเสียชีวิตไปเนี่ย
เออ ค่ะ
ก็จากเข็มกระตุ้นนี่แหละ
เข็มกระตุ้นอืม
ไม่ใช่บอกให้กลัวนะแต่ในขณะเดียวไม่มีหลักประกันอะไรในโลกนี้เลย
อืมแต่ให้ระวัง เออ ค่ะ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าไอ้โควิดมันมาโดยธรรมชาติมาจากลิงค้างคาวบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ
มันอาจจะมาจากแลบไหนก็ได้
อืมอืมนะ
เพราะงั้นเนี่ยผมถึงคิดว่า กรณีญี่ปุ่นนี่นะพี่สนธิเอามาพูดเนี่ย ผมขอบคุณเลย
อืมอืม
ต้องพูดเลยผมคิดตลอดเลยยังว่าจะถามพี่สนธิว่าเอ้ย
อืม
ไอ้ ฟุกุชิมะนี่มันอันตรายไหมล่ะ
อืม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 
ลงไปในทะเลนี่ไปเลยนะ
อืม
มันไม่มีขอบเขตที่จะกั้นเลย
มันมีชาวจีนบางส่วนเขาไปเขียนข้อความในอินเทอร์เน็ตใช่ไหมเขาบอกว่าถ้าเธอเชื่อว่าน้ำจากฟุกุชิมะมันปลอดภัยทำไมเธอไม่เอาใส่ขวดแล้วกินเอง
ว่า
กินเองในประเทศ
ใช่
ไปกรองไปกินเองในประเทศอะไรอย่างงี้นะ
คือ นายกญี่ปุ่นเนี่ย
เออ
ควรจะเอาน้ำจากไอ้
ที่ปล่อยมานะ
ฟุกุชิมะเนี่ยแจกเลย
<laughs> แจกกินโชว์อย่างงี้นะ
ใส่ขวดแจกให้เลยประชาชนของพวกผมกินทุกคนไม่ต้องห่วง
เออ อันนี้แหละเขาก็ย้อนเจ็บใช่ไหม
คือไม่ควรอ่ะผมคิดว่าญี่ปุ่นนี่ก็เป็นประเทศมหาอำนาจแล้วก็เป็นประเทศที่ ค่อนข้างจะล้ำสมัย แต่ไม่ควรจะละเลยเรื่องนี้
ค่ะ
แล้วทำไมคุณต้องปล่อยน้ำลงไปใน แปซิฟิกล่ะ
30 ปีนะคุณพี่
30 ปีไปถึงไหนแล้วไม่รู้ปลากระพงปลากระพงปลาหมอยักษ์นี่ปลาโลมาก็กินไปด้วยโอ้
สะสมเลยสะสม
อันตราย
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะเปิดโปงโคตรอภิมหาทุจริตคอร์รัปชันขบวนการสวาปามสวาปามที่ไม่ได้แปลว่ากินอย่างเดียวแต่หมายความว่าสวาปาม ปาล์มนะที่เขาไปปลูกกันใช่ไหมของปตท.
เขาร้ายมาก เขาไปลงทุน
ค่ะ
แต่ว่าปรากฏไอ้ที่ดินที่เขาไปลงทุนเป็นที่ป่า
ที่ป่า
เขาก็อ้างว่าโดนอินโดหลอก นะแต่ มีการซื้อปุ๋ยด้วยปลูกก็ไม่ได้ <laughs>
ปลูกไม่ได้แต่มีปุ๋ย
แต่มีงบซื้อปุ๋ยหลายพันล้าน
หลายพันล้าน อึ้งและนึกไม่ถึงว่าปตท.ซึ่งเป็นบริษัทที่อ้างธรรมาภิบาลสูงสุดจะมีเรื่องฉาวโฉ่ได้ขนาดนี้ฉะนั้นพรุ่งนี้เช้าก็รอผู้เฒ่าสนธิจะมาเล่าให้ฟังเดี๋ยวรอดู
ผมอยากฟังมากเลยนะเรื่องนี้เพราะว่าผมรู้มาอยู่
ใช่ใช่ใช่ ฮะ
หลักฐานบางอย่างถูกเผาไปแล้วที่อินโด
เหรอคะ
ไฟไหม้
ที่ไหนเวลาเขาจะเผาหลักฐานแล้วทำไฟไหม้ทุกทีเลยเนาะ
เดี๋ยวผมดูว่าพี่สนธิจะพูดเรื่องนี้ด้วยป่ะเพราะว่า
ค่ะ
มันมีเรื่องว่า เฮ้ย ที่ดินก็ปลูกไม่ได้ไปซื้อเอาไว้ก็เสียเงิน นะสองนี่ยังมี
ซื้อปุ๋ยอีก
ค่าปุ๋ยอีก ค่าปุ๋ยอีกหลายพันล้านใช่
หลอกแล้วหลอกเล่า ฮะ
เพราะงั้นเนี่ยคนที่เกี่ยวข้องเรื่องนี้เนี่ยนะ
ค่ะ
ก็คือนักการเมืองอีก
นักการเมืองนะคะไปดูลุงตู่วันนี้เข้าทำเนียบวันสุดท้ายเลิกดี 9:09 น.ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อธิษฐานขอให้บ้านเมืองสงบร่มเย็นโดย 9:09 น.เขาก็นั่งรถยนต์วันนี้มารถส่วนตัวนะเพราะต้องคืนรถหลวงแล้ว
ครบเป็นวันสุดท้ายนะ
วันสุดท้าย
ที่จะเข้าแต่วันสุดท้ายของการเข้าไปในทำเนียบ
คุณพี่มันก็วิเวกวิโหวงเหวงนะคนเคยมีอำนาจ9 ปีอะ
แล้วไอ้ทำเนียบนะ
เรืองอำนาจที่สุดอะ
ประเภทนายกไม่มาอะไรไม่มาไม่มีใครมานี่หวงเหวงจริง
วงเหวงแล้ววันนี้นายกต้องกลับไปแบบไม่ได้เป็นนายกแล้วนะแต่เขายังไปทำงานอยู่
เขาบอกยังเป็นนายกอยู่
แต่เพียงแต่
รักษาการอยู่
เป็นวันสุดท้ายที่จะอยู่ที่ ทำเนียบรัฐบาล
ต้องรอจนกระทั่งคุณเศรษฐาและครม.
ถวายสัตย์ก่อนใช่ก็มีการทักทายสื่อมวลชนแต่เช้าบอกสวัสดีนะจ๊ะเจอคุณอนุชานาคาสายและรัฐมนตรีประจำสำนักนายกและคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเลขาธิการนายกมาต่อต้อนรับนะคะแล้วก็ช่วงเช้าขึ้นไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำทำเนียบรัฐบาลศาลพระภูมิเจ้าที่ศาลตาศาลยายนักข่าวถามว่าอธิษฐานอะไรบอกว่าขอให้บ้านเมืองร่มเย็นเป็นสุขนะคะมีความสุข
เนี่ยถวายสัตย์
หลังจากนั้นก็ถามว่าเอ๊ะวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ทำงานที่ทำเนียบหรือเปล่าลุงตู่บอกก็เป็นอย่างนั้นถึงมาลากันวันนี้เป็นมารยาทแต่ถึงไม่อยู่แล้วก็ยังทำงานอยู่ก็คือ work from home
เขาไปทำที่บ้าน
ทำที่บ้านแทนนะคะถามว่ารู้สึกอย่างไรกับการทำงาน9ปีพลเอกประยุทธ์ไม่ตอบคำถามก่อนจะขึ้นตึกไทยคู่ฟ้านักข่าวก็บอกว่าขอให้เป็นวันดีๆแล้วก็เป็นวันพระด้วยวันนี้แล้วก็ยิ้มให้ผู้สื่อข่าวพร้อมกับถ่ายรูปนะคะช่วง 13 นาฬิกาขึ้นไปสักการะพระพรหมที่ตึกไทยคู่ฟ้าถือเลิกในการเดินทางออกจากทำเนียบเลิกเข้าก็มีเลิกออกก็มีนะ
เขาไม่ได้สักการะพระพรหมเนี่ยตอนเข้าเขาสักการะแล้วออก
อ๋อเหรอคะคุณพี่
ใช่
เพราะอะไรอ่ะ
<coughs> ไม่รู้เลิกยามอะไรเขาบอกถือเลิกยามมีเวลามีทุกอย่าง
อ๋อนี่ก็คือไหว้เสร็จแล้วก็ออกไปช่วง 14 นาฬิกาโดยส่งคืนรถประจำตำแหน่งและของหลวงทั้งหมดก่อนจะเดินทางออกจากทำเนียบด้วยรถยนต์ส่วนตัวก็เป็นที่ฮือฮาเพราะว่าช่วงเช้าที่เข้ามาเนี่ยปรากฏมีการรวมตัวของเพื่อนร่วมรุ่นเตรียมทหารรุ่น 12 หรือพูดง่ายๆคือสวกวนเพื่อนนายก
<coughs>
หรือง่ายคือสวสายลุงตู่สายนี้ใช่ไหมที่ไปสร้างอภินิหารใช่ไหมยกมือผ่าน
ใช่
รัฐบาลเพื่อไทยมาเนี่ย
ถ้าไม่มีสายนี้ <laughs> ก็เศรษฐายังไม่ได้เป็นนายกคนที่30
ความสำคัญตรงนี้นะแล้วเป็นสายเดียวที่ยกมือแล้วทำให้ลุงป้อมต้องอยู่บ้านเฉยๆใช่ไหม
แน่นอน ลุงป้อมหายไปหลายวัน
ไม่ธรรมดานะสายนี้นะไม่ธรรมดานะมีใครบ้างก็มี มีรุ่น 12เนี่ยมี พลเอกฉัตรชัยสาลิกัลยะบิ๊กนมชงนะฮะพลเอกปัทมพงศ์ปฐมพัฒน์นะ พลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์พลเอกยอดยุทธบุญญาธิการพลอากาศเอกอดิศักดิ์กลั่นสนอ พลตำรวจโทวิบูลย์บางท่าไม้
โอ้อันนี้
นะ ใช่คนเดียวกับที่อยู่ได้อยู่ไปไหม <laughs> แล้วก็มีทางด้านของพลเอกโปดกบุญนาคนะฮะพลเอกอักนิตหมื่นสวัสดิ์พลเอกวรพงษ์สง่าเนตรพลเรือเอก
อัคนิตนี่สำคัญนะ
ทำไมคะพี่
นายกมาได้วันนี้เนี่ยเรียนหนังสือ คุณอัคนิตนี่เป็นติวเตอร์ให้
อุ้ย <laughs> อันนี้ความสำคัญส่วนตัวใช่ไหม
จริง เก่งมากเลย
เอาจริงป่ะ
คุณอัคนิต
เป็นผู้ผลักดันทางด้านการศึกษาให้นายกเหรอ
เขาถือว่าในรุ่นนี้คนนี้เก่งด้านการเรียน
อ๋อ
แล้วก็
ติวให้เพื่อนด้วย
เป็นเพื่อนในรุ่นเดียวกันแล้วก็ติวให้ด้วย
มีให้ลอกกันบ้านไหม
ผมไม่ทราบผมไม่ได้ไปแอบดู
ไม่ได้แอบดู
<laughs>
แล้วก็บอกว่ามีทางด้านของพลเอกวรพงษ์สง่าเนตรพลเรือเอกชุมนุมอาจวงเรือ ร้อยเอกฮะประยุทธ์สาวคน พลเอกอู๊ดเบื้องบนอันนี้ไม่ได้เจอนานนะไม่ได้เห็นในข่าวเลยนะไม่ได้
โอ้เก่าแก่มากอยู่กับป๋าไง
เห็นในข่าวเลยเนาะ
ใช่
พลเอกธวัชชัยสมุทรสาครคนนี้ที่ ประกาศในสภาบอกเห็นชอบมากอะ
ก็เมื่อก่อนอยู่แม่ทัพภาคสองไง
แม่ทัพภาคสอง
แล้วสนิทกับสาย คุณสุวัจน์อะ
อ๋อเหรอฮะ
ลิมปตพัลลภ
มีพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาปกรณ์คนนี้ก็หายไปนาน คุณอนุชาและเสกสกลอัฏฐาวงศ์
โอ้
มาด้วยนะหลังจากหายหน้าหายตาไปนานนะคะเข้าไปพบที่ห้องทำงานตึกไทยคู่ฟ้าไปอำลา
เอาถือไม้เท้าแล้วเสกสักคนนะ
เพราะอะไรอ่ะ
เออ
เขาไปล้มเลิ้มอะไรมาหรือเปล่า
ผอมลงสงสัยสุขภาพน่าจะสุขภาพ
สุขภาพไม่แข็งแรงนะ
เออ
ก็วันเห็นช่วงก่อนหน้านี้ตอนก่อนเลือกตั้ง
นี่แกผอมลง
ก็มีมาให้สัมภาษณ์ที่นี่ นะคะคุณอนุชาหลังจากขึ้นตึกไปพบนายกบอกวันนี้ไปกราบลาขอบคุณนายกที่เมตตากับทุกคนขอให้โดยนายกขอให้ช่วยกันดูแลประเทศชาติถ้ามีโอกาสก็ให้ทำความดีและดูแลประเทศชาติถือเป็นหลักสำคัญนะคะ เมื่อถามว่านายกฝากอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าอนุชาบอกไม่มีเรื่องการทำงานทำหน้าที่ครั้งใหม่ของรัฐบาลยังไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้นนะคะแล้วก็เห็นบอกว่านายกได้มีการมอบหนังสือมาเหนือเมฆและหนังสือที่ชื่อผู้นำให้กับกลุ่มเพื่อนสวซึ่งเป็น กลุ่มสำคัญนะที่มีเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมามากทีเดียวกลุ่มสวสายเพื่อนนายกเนี่ย
ใช่
ตัวของคุณเสกสกลอัฏฐาวงศ์มีการให้สัมภาษณ์นะ เดิมทีเนี่ยตำแหน่งคือที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีวันนี้ไปเข้าพบพลเอกประยุทธ์แล้วนักข่าวก็ถามนะ ตัวคุณเสกสกลบอกวันนี้ตนมาแสดงมุทิตาจิตด้วยความรักเพราะนายกเป็นคนดี ดังนั้นความรักความศรัทธาที่มีต่อพลเอกประยุทธ์จะไม่มีวันเสื่อมสลาย จนกว่าจะสิ้นลมหายใจนะคะทีนี้มีบางช่วงที่เขาพูดถึงคุณทักษิณด้วยนะ
เออ
เอาเราไปฟังกันหน่อยไหม
ได้เลย
เอาไปฟังค่ะ
ได้เลยได้เลย
โมมะเร็งอยู่ ผมเองก็ป่วยอยู่ก็เลยว่าทุกอย่างให้ดูแลร่างกายเป็นหลักก่อนเรื่องการเมืองเป็นเรื่องอีกอนาคต ร่างกายเราสุขภาพร่างกายเราต้องมาก่อนท่านห่วงใย
แปลว่าคุณแรมโบ้จะเว้นวรรคทางการเมืองเพื่อรักษาสุขภาพ
เราไม่ได้เรียกว่าเว้นวรรคเราเรียกว่าดูแลสุขภาพ ส่วนการเมืองนั้นถ้ามันคุยคือผมเพิ่งจบปริญญาตรีมาผมจบปริญญาเอกโทษทีผมจบปริญญาเอกมาหลายปีละประมาณ3 ปีติดโควิดรับไม่ได้สักทีทางมหาลัยก็ไม่ว่าง
จบสาขาอะไรคะ
สาขายุทธศาสตร์การพัฒนา นะครับของ คณะ จากมหาวิทยาลัยพระนคร นะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนะครับตอนนี้ก็เลยใส่ใจเสียโอกาสใส่ชุดปริญญาเอกเนี่ยชุดครุยเนี่ยมาถ่ายภาพกับท่านนายกกับท่านก็ให้กำลังใจจริงๆจบมา3 ปีแล้วแหละ 2-3 ปีแล้วแหละแต่เพิ่งรับเมื่อวันที่22ที่ผ่านมาแต่ที่ผมก็เข้ารับไม่ได้หรอกเพราะว่าผมเดินไม่ได้ ผมผ่าตัดเข่าผมก็เลยไปรับ ปริญญาบัตรที่มหาลัยครับผม ก็ขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านที่ ให้กำลังใจแล้วก็เป็นพี่เป็นน้องกับ ดร.เสกสกลแรมโบ้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาผมประทับใจสื่อ ทำเนียบและสื่อทุกสาขาทุกช่องเราเป็นกันเองเราเป็นพี่น้องกันและทำงานร่วมกันด้วยความราบรื่นที่ผ่านมาก็ขอให้ทุกท่านสื่อทุกช่องทุกฉบับ ทุกสถานีมีแต่ความโชคดีเจริญรุ่งเรืองตลอดไปเช่นกันครับขอบคุณมากครับ สวัสดี
เมื่อถามถึงกรณีของนายทักษิณชินวัตรเดินทางกลับไทยเสกสกลบอกว่า ตนบอกแต่แรกว่ายินดีต้อนรับนายทักษิณเพราะนายทักษิณมาตามกระบวนการยุติธรรมทุกอย่าง
<laughs>
เราต้องไม่ลืมเราต้องลืมอดีตทุกอย่างมาให้หมดอุ๊ย
โอ้อย่างนั้นเหรอ
เราต้องลืมทุกอย่างเลยเหรออดีตเนี่ย
ไม่ต้องลืมหมดหรอกแหม
แล้ว แรมโบ้บอกว่าแรมโบ้ซึ่งครั้งหนึ่งเคยบอกว่าอะไรนะคุณทักษิณมีหมาหลายตัวใช่ไหมตอนนั้น
ใช่ เทียบว่าเอาว่านักการเมืองแหละอยู่ในคอกของคุณทักษิณเป็นหมาเพราะคุณทักษิณเขาเปรียบเป็นหมา
เป็นหมาใช่ไหม เปลี่ยนเป็นหมาแล้วแสกสกลก็ซัดกลับไป
เอากลับไปว่าก็คือหมา
บอกว่า คือหมาทั้งหมดเนี่ยนะแต่วันนี้เสกสกลก็บอกว่าเราจะต้องลืมอดีตทุกอย่างมาให้หมดเราต้องให้โอกาสให้เกียรติอุ้ยตายละเพราะนายทักษิณกลับเข้าสู่กระบวนการไม่ได้ทำผิดขั้นตอนอะไรใช่เหรอคะไม่ผิดขั้นตอนเหรอคะ ย้ำว่าเราก็ยินดีต้อนรับซึ่งนายทักษิณกลับมาอาจจะทำให้บ้านเมืองเกิดความสามัคคีปลองดองว่ากันนะเมื่อถามว่าตกลงจบกันแล้วใช่ไหม <laughs> เสกสกลบอกก็จบไปทุกเรื่องนะไม่มีอะไรคาใจเลยโอ้โห
โอ้โหโอ้โห
เพราะนายทักษิณก็บอกว่าอโหสิให้กับทุกคนไม่ได้โกรธไม่ได้เคืองใครนะตนในฐานะที่เคยเป็นลูกน้องเก่าอ๋อเป็นลูกน้องเก่าด้วย
เอาเขาเป็น
ตอนนั้นเขาก็ฟาดกันเหมือน
โอ้ยตอนนั้นเขาเต็มที่อ่ะเห็นไหม
ก็พี่เขาวันนั้นเขาไม่นับผีไม่เผาผีกันเลยนะคุณพี่
ก็ถึงขนาดชูปืนเลยเห็นไหมไปเอามาจากโน่นกระทรวงมหาดไทยอ่ะมาจากไหนอ่ะ
บอกว่าตอนนี้เนี่ยในฐานะตนเคยเป็นลูกน้องเก่าและ17 ปีก็ให้โอกาสนายทักษิณได้กลับมาอยู่กับครอบครัวถือเป็นสิ่งที่ดี
ก็อันนี้ก็ใช่นะ
ใช่เหรอ
อันนี้เราปฏิเสธไม่ได้หรอก
ปฏิเสธหน่อยเถอะ
แต่ว่าเขาก็ต้องเป็นนักโทษไม่ใช่เทวดานะ
ไม่ใช่เทวดานะ
อย่าทำตัวเป็นเทวดาแต่อันนี้
จะบอกว่าไม่ผิดขั้นตอนก็ไม่ใช่
มันก็ผิดอยู่หรอก
ผิดอยู่หรอก
มันไม่ผิดได้ไงเราเดินมาเนี่ยไม่มีตำรวจตะเบะกันเป็นแถวอ่ะ
ใช่ใช่
ใช่ไหม
นอนแอร์มาหลายวันแล้วนะ
แล้วโบกไม้โบกมือคนเสื้อแดงอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นักโทษไอ้นั่งอย่างนั้นนี่เขาเรียกว่าเทวดา หมายความว่า รัฐบาลก็ไม่กล้าที่จะไป จัดระบบให้เขาตามระเบียบที่เป็นจริง
อืม
ของการเป็นนักโทษชาย
อืมอืมอืม
ผมจะขออนุญาตท่านผู้ชม
ค่ะ
ผมขออนุญาตคุณเก๋ว่าขอชมคุณประยุทธ์อยู่สักสองเรื่อง
สองเรื่อง
เรื่องที่หนึ่งนี่ต้องบอกว่าคุณประยุทธ์เป็นคนโชคดีมาก
หลังจากด่ามา100 เรื่องแล้ว <laughs> ขอชมสอง
ผมด่าเขาตลอดหรือวิจารณ์นะไม่เรียกว่าด่าละวิจารณ์
ขอชมสองเรื่อง เอาไม่ได้ไม่ด่าวิจารณ์วิจารณ์วิจารณ์
เหมือนกับด่า
เหมือนกระดาษนะ
เขาว่าวิจารณ์เป็นด่าอ้าวช่างมัน
เออ
ผมจะชมอยู่
สองเรื่อง
สองเรื่อง
คือ
คือเรื่องที่หนึ่ง เขาเป็นคนโชคดี
ฮะ
โชคดี
ทำไมอ่ะ
ที่เขาจบได้สวยณ ตำแหน่งเขานะแต่ผมยังไม่รู้ว่าข้างหน้าเนี่ยเขาจะโดนคดีความหรือไม่
คือจบได้สวยนะวันที่ลงจากอำนาจ
ณอุลงจากอำนาจในวันนี้
คือตอนนั้นยังไม่รู้เลยนะ
ใช่
ดูว่าแพ้แล้วเนี่ยยังคิดว่าหมดรูปนะแต่สุดท้ายเนี่ยลงได้สวยกว่าลุงป้อม
ไม่ใช่ลงสวยอย่างเดียวนะยังมีอิทธิพลหลังจากลงแล้วนะ หลายอย่างหลายคนที่เข้าไปอยู่ในครม.บอกได้ว่าเป็นของคุณประยุทธ์นั่นแหละ
ก็ต้องชมว่าเก่ง
เก่ง
เก่งนะเนี่ย
นี่อันนี้ต้องชมนะ
เออ
ว่าเขาเรียก
ไม่ได้บอกว่าดีนะแต่ชมว่าเก่ง <chuckles>
เป็นคนที่โชคดี
เออโชคดีโชคดี
นะลุงป้อมเนี่ยจะโชคร้ายกว่า
เออเออ
เรื่องที่หนึ่ง
อ่า
เรื่องที่สองผมชมคือการที่เขาถอยออกจาก
ทำเนียบ
วันนี้ว่าเป็นวันสุดท้ายที่เหลือเขาให้คุณเศรษฐาแล้วก็ รัฐมนตรีไปดูห้องหับไปจัดการที่จะบริหารต่อจากเขา
อืม อืม
ใช่ไหมไอ้ตรงนี้ดีฮะคือหมายความว่าถอยออกมาจากพื้นที่ตรงนั้นอย่าไปติดยึด
อืม
แล้วก็ให้คุณเศรษฐาเขาไปจัดการของเขา
วันที่คุณเศรษฐาไปพบก็ดีภาพออกมาดี
วันนี้ก็ดี
อืม
นะคือผมคิดว่าการถ่ายทอดในสิ่งที่ตัวเองฝากเรื่องงานการของประเทศนะ
อืม อืมอืมอืม
ได้ แต่นี้ อีกที่ไม่ดี
อ่ะมีอีกแล้วเหรอ
ที่ไม่ดีอันนี้ยังเหมือนเดิมผมไม่เคยเปลี่ยน
มีอะไรคะ <chuckles> ยังไม่เคยเปลี่ยนนะ
ไม่เปลี่ยนนะ
อ่าฮะ
แล้วก็คุณประยุทธ์ถึงจะไปเนี่ยมันเป็นประวัติศาสตร์ชีวิตคุณเลย
เออ ค่ะค่ะ
ถูกบันทึกว่าคุณล้มเหลวทางการเมือง3เรื่องใหญ่ๆ
อันได้แก่
จริงๆหลายเรื่องแต่ผมยกแค่3เรื่อง
คือ
1ไม่ปฏิรูปประเทศ
อืมอืม
ไม่ปฏิรูปหาอะไรเลย
<chuckles> โอเค
ใช้คำนี้นะคุณประยุทธ์นะ
ค่ะ ค่ะ
จำไว้เลยนะคุณน้องหรือใครฟังนะ
เออ เออ
รู้จักประยุทธ์บอกเขาด้วยว่าผมพูด
ตายแล้ว
ไม่ปฏิรูปหาอะไรแม้กระทั่งตำรวจก็ไม่มีปัญญาปฏิรูป
ไม่ได้ทำทั้งๆที่อยู่9 ปี
คุณประกาศว่าจะปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง
อืม
คุณเลือกตั้ง2 ครั้ง
อืม
คุณแพ้ทั้ง2 ครั้งเลยนะ
อืมอืม
แพ้พรรคเพื่อไทยเนี่ยในเรื่องอะไรในเรื่องสสเขต
อืมอืม
แล้วก็มาแพ้ครั้งสุดท้ายแพ้แบบเสียรูปเลย
อืมอืม
แพ้ยับเยิน
ครั้งแรกแพ้แต่ก็ยังได้เป็นรัฐบาลนะ
ยังได้เป็นนายก
พอฟอร์มรัฐบาลได้เร็วกว่า
แต่เป็นนายกไปอีก4 ปีไม่มีประโยชน์เลย
อืม
ตกลงแล้ว9 ปีเนี่ยที่คุณเป็นนายกคุณไม่ได้ปฏิรูปอะไรเลย
อืมอืม
อ้าวสอง
สอง
คุณไม่ได้ทำการปฏิรูปให้ลดความเหลื่อมล้ำ
อืม
นะ
อืม
หลายมิติที่สำคัญอย่างน้อยที่สุดมิติทางด้านรายได้
อืม
เพราะคุณเป็นนายก
อืม
คุณต้องกำกับไม่ใช่มาอธิบายแทนคนที่เขารวยบอกว่าก็เขาลงทุนเยอะเขาก็ต้องได้เยอะ
อืมอืม
ไอ้คำนี้ไม่ใช้ไม่ได้หรอก
ใช้ไม่ได้
นั่นเป็นธรรมชาติที่คุณปล่อยไม่ใช่มันเป็นธรรมชาตินะแต่มันคุณปล่อย
อืม
คุณเป็นนายกคุณต้องกำกั
อืม
บว่าเอ้ยบริษัทคุณเนี่ยเจ้าสัวทั้งหลายเนี่ยให้เขาโตได้แต่เพื่อให้เขาไปสู้กับต่างชาติ
อืม
หรือ สู้ในลักษณะอย่าเอาเปรียบมากเกินไป
อืม
แต่นี้คุณไม่ได้ทำเลย
อืม
เนี่ยความเหลื่อมล้ำอันสุดท้ายสำคัญที่สุดเลยในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็ประณามสาปแช่งด้วย
อืม
คือการคอร์รัปชัน
อืม
หรือการโกงชาติ
อืม
คุณไม่ได้ปราบการโกงชาติเลย
อืมอืมอืม
เนี่ยสามเรื่องนี้ผม บอกให้เลยว่ามันคือบันทึกประวัติศาสตร์ว่าชีวิตคุณ9 ปีในการเป็นนายกล้มเหลวครับ
อืมอืม
สามเรื่องนี้ไม่มีแล้วใครจะบอกว่าดีเรื่องไปทำรถไฟความเร็วสูงไปทำเรื่องการคมนาคมอะไรเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่
อืมมันไม่ใช่หัวใจหลัก
ตัวหลักไอ้ประเทศมันต้องการการปฏิรูป
อืม คือถ้ามันมีการกระจัดคอร์รัปชันกันตั้งแต่แรกอะ
ใช่
นักการเมืองที่เหม็นๆคงไม่กลับมาอีก
มันจะกลับมาได้ไงอ่ะ
เออ
ใช่ไหม
เออ
มาวันนี้เนี่ยคุณทักษิณกลับมา
ค่ะ
แล้วคุณทำอะไร
หรือรวมถึงนักการเมืองที่ กลับมาอยู่ในโผครม.รอบนี้ทั้งที่หลายคนมีประวัติที่ไม่ดี
ทุ ก ถ้าพูดกันตรงๆนะคุณประยุทธ์เนี่ยเป็นคนทำให้การเมืองถอยหลังลงคลอง
อืมอืม
เพราะว่าคุณไม่ได้ทำอะไรดีเลยคุณกลับไปเอาคนที่เคยคอร์รัปชันเข้ามาอยู่ในรัฐบาลคุณมาทำให้คุณเป็นนายก
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
แต่คุณไม่ปฏิรูปอะไรเลย
อืมอืม
นะอย่างคุณบวรศักดิ์บอกอ่ะอันแรกก่อนต้องปฏิรูปคือปฏิรูปข้าราชการ
ค่ะ อืม
ก็เพราะคุณเป็นข้าราชการไง
ค่ะ
แล้วคุณก็เลยไม่มีการปฏิรูปอะไรเลยกลับไปทำให้ระบบราชการมันโตขึ้นแต่ไม่ใช่โตแบบมีคุณภาพ
อืม อืม
แล้วก็ผมขอพูดอีกอันนึงอย่างพรรคก้าวไกลเงี้ย
อืม
บอกว่าปฏิรูปแต่ไม่ใช่ที่พวกคุณทำมันไม่ใช่ปฏิรูปอย่างเดียว
อืมอืม
คุณจะล้มล้างในบางที่บางเรื่องบางอย่าง
ค่ะ
นะมันเป็นการปฏิรูปหลอกแต่ล้มล้างเป็นหลัก
ค่ะ อืม
แล้วมันจะทำให้คนไทยด้วยกันแตกกันทะเลาะกัน
อืม
เพราะงั้นเนี่ยผมจึงไม่แปลกใจนะว่าคุณพิธาคุณไม่ได้เป็นนายก
อืม
แล้วคุณธนาธรคุณก็ไม่ได้เป็นนายก
ค่ะ
นะครับเพราะงั้น เหนื่อยกับคุณประยุทธ์
<chuckles> จนถึงวันสุดท้ายนะ
เท่านี้แหละแต่ว่าดีใจแล้วคุณไปได้แล้วดีแล้ว
โอ้ยแต่ละแต่ละแต่ละเออ
เอาจริงๆอันนี้พูดตรงๆพักแล้ว
อย่างนั้นเราพักกันก่อนเมื่อกี้เราฟาดฟันไปแล้ว
เอาล่ะ
เดี๋ยวเราอำลาเขา
แต่มีชมด้วยนะตอนแรก
เราใช่
ผมชมคุณนะคุณประยุทธ์
<chuckles> ชม 2 ข้อด่า5 ข้อนะ
อีตอนชมนี่คุณต้องจำ
เออต้องจำนะ
อีตอนผมว่าคุณก็จำเอาไว้แต่คุณไม่จำไม่เป็นประวัติศาสตร์บันทึกไว้แล้ว
เออ อุ้ยตายละพักกันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าหลังจากคุณพี่ฟาดฟันไปแล้วก็จะพามาชมบทโศกบทซึ้ง
อ๋อเหรอ
เขาก็พูดถึงอนาคตเขาว่าเขาจะไปทำอะไรต่อคุณโสพลเนี่ยอยากรู้มากเลยจะไปเที่ยวที่ไหนคือคงจะอยากฟังว่าจะไปอังกฤษหรือเปล่า
ญี่ปุ่น อ๋อ คุณอนุพงศ์ไปญี่ปุ่น
เหรอคะ
อยากไปญี่ปุ่นและอันดามัน
อยากรู้ว่าคนนี้เขาจะไปคอนโดวันไหม <chuckles> ไปไหนนะเดี๋ยวรอฟังว่าเขาจะไปทำอะไรรวมถึงมีคนถามว่าจะออกหนังสือไหม
คนนี้จะไปไหน
เพราะว่าอยู่ในอำนาจต้อง9 ปี
ก็ควรจะเขียนนะแต่
เหรอฮะ
ถ้าเขียนก็ไม่มี
เออ
ไอ้3ข้อที่ผมพูดถึงความล้มเหลวไม่เป็นไรนั้นผมเขียนประจำอยู่แล้วในบทความไม่เป็นไร
อ๋อ ยังจะเขียนได้อีกนะ
ผมก็ยังจะเขียนนะเพราะว่ามันเป็นยุคสมัยหนึ่งไง
เออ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  เออ
ของคุณประยุทธ์
มันเป็น9ปีที่สูญหายเสียดายอืม
ผมก็กำลังเขียนเรื่องคุณชาติชายเหมือนกัน
อืมอืม
ว่าเขาก็มีจุดดีและจุดแข็งและจุดบอด
คือถ้าทำให้มันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างถึงรากถึงโคนเช่นปฏิรูปตำรวจบ้างอย่างเงี้ยเออ
มันไม่มีเลยไง
มันไม่เกิดขึ้นอะเนาะเออ
ไม่เกิด คือไอ้ตรงนี้เนี่ยคุณประยุทธ์คุณตบัดสัตว์อะ
อา
ต้องพูดกันตรงๆว่าคุณตบัดสัตว์
เออ
ไม่ต่างอะไรกับคุณทักษิณนะ
อา
ทักษิณบอกอะไรอะรวยแล้วไม่โกงนี่พูดกับผมที่โรงแรมเอเชีย
ค่ะๆเออ
แล้วคุณประยุทธ์นี่มาพูดกับประชาชนทั้งหมดตอนรัฐประหาร
ๆค่ะ
จะปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง
ไม่ได้ทำ
แล้วไม่ได้ทำเลย
อืมเอาพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยวไปดูบทโศกบทซึ้งปิดฉากนายก9ปีบิ๊กตู่น้ำตาคลอสวมกอดพีรพันธ์ธนากรนะร่วมทานข้าวกับสื่อแล้วก็เปิดใจในการหลีกทางให้กับผู้นำคนใหม่เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าค่ะ
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News1 ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News1 ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News1 เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ